ทำสิ่งสิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวนะครับ วันละ 5 นาทีทุกวันนะครับ สมองคุณดีขึ้นแน่นอนนะครับ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยนั่นก็คือการนั่งสมาธินะครับ การนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการที่ช่วย เพิ่มทักษะหลาย ๆ อย่างในตัวเราเลยนะครับ รวมไปถึงทักษะของสมองด้วยนะครับ คุณลองนั่งสมาธิเนี่ยทุกวันนะวันละ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ ตอนนั่งเนี่ยพยายามนั่งให้สงบ พยายามอย่าไปคิดถึงอดีต อย่าไปคิดถึงอนาคตนะครับ เพ่งรู้แค่จิตของเราเท่านั้นว่าใน 5 นาทีนี้เป็นยังไง จิตเราเป็นยังไง จิตเราสงบไหมนะครับ ให้ทำทุกวันวันละ 5 นาทีนะครับ แล้วคุณเริ่มมาลองสังเกตตัวเองดูได้นะครับ สมองเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าเป็นคนในวัยเรียนนะครับ สมาธิสำคัญมาก คุณจะเรียนในห้องเรียนเข้าใจมากขึ้น คุณจะอ่านหนังสือใช้เวลาน้อยลงแต่จำได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นคนวัยทำงานนะครับ บางทีเนี่ยถ้าคุณไม่ค่อยมีไอเดียเนี่ย คุณลองนั่งสมาธิวันละ 5 นาทีทุกวัน ไอเดียความคิดต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆผุดค่อยๆไหลออกมาจากสมองของเรานะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ